สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง เห็ดอาทิตย์หนึ่งมันใหญ่เร็วอยู่เด้อนะจ๊ะเนาะ พุ่น ห้อยคนมาตัดไปแล้วจ้า <laughs> ห้อยมาแบ่งกันกินพ่อแม่พี่น้องจ้า แบ่งกันกิน ไอ้ฝั่งทางพุ่นน่ะเขาเจ้าก็ตัดไปแล้วจ้า แบ่งกันกินเนาะทางนี้ เนี่ยเขาเจ้าตัดไปแล้ว ตัดไปแล้ว ตัดไปแล้ว แบ่งกันกิน ดีนะเพิ่นยังเก็บไอ้จ่งไว้อยู่นี่ จอยยังได้นำเพิ่นอยู่ พอได้พาพ่อแม่พี่น้องมา พุ่นน่ะ อุ้ย สีแหมในกล้องคือสีบ่งามเนาะ นอกกล้องสีงามงามพ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ย จอยสิตั้งกล้องตัดงามๆดอกเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แบ่งกันกิน แบ่งกันกิน บอกแล้วว่าพุ่นน่ะ Chicken of the woods เด้อจ้าเด้อ of the woods เห็ดเนื้อไก่เนาะ เพิ่นเอิ้นเนาะ พุ่น เห็ดเนื้อไก่ มา มา จอยสิตั้งกล้อง มา พ่อแม่พี่น้องจะตั้งกล้อง ตัดงามๆให้พวกเจ้าได้เบิ่งนี่ เบิ่งช่อเทิงๆนี่ งามขนาด ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ยังจ่งไว้กันอยู่ พอจอยได้เฮ็ดคลิปเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ เออ สีนี่ล่ะพุ่นน่ะ เบิ่ง สุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่จ้ะ สีเหลืองจังสีเลย เออ ทางนี้ก็จังงามอยู่ เบิ่งแหน่ โอ้ เลิศอีหลี เลิศอีหลีจ้า โอ้ย เพิ่นเกิดอยู่ในซอกไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย สุดยอดเลย อ่ะ ทิ้งเชื้อไว้นี่ ปีหน้าเกิดมาอีกนะ ว้าย สุดยอดเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดอีหลี สวยงามคัก สวยงามคัก เฮ้ย สวยงามจริงๆ โอ้ย หนัก นี่ ตัดแกะออกงามๆ เอาเชื้อเพิ่นถิ่มไว้แถวนี้ สุดยอดอีหลี เลิศอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิศมากนะ โอ้ย สวยคัก สีนี่สวยคัก นี่ละ นอกกล้องสีนี่ละ งามขนาด อ่อนขนาด เอาติ นี่ไงนี่ เลิศ เลิศจริงๆ ว่าเขาเจ้าหักเด้นี่พ่อแม่พี่น้อง ก็สิเป็นแนวนี้ เขาเจ้างัดเอา ถ้าเพิ่นใส่มีดเพิ่นสิได้ไปงามคักอยู่ เขาเจ้าบ่ได้พกมีดมานำคือว่านั่นน่ะ ตัดแต่งออกพร้อมเรียบร้อย สวยงามกลับบ้าน ล้างแล้วผัดเลย โอ้เฮีย สุดยอดของความสวย สวยกว่านี้ก็บ่มีละบ่ มีอยู่จ้ะ ต้องหามันพ้อ <laughs> เบิ่งแน่นี่ ข้างในนี่ เลิศอีหลี โอ้ย โอ้ย น้ำ ฝนตกใส่น้ำค้าง โอ้ย ฝนตกใส่น้ำค้าง สุดยอดเลย สุดยอดของความสวย สวยคัก สวยคัก สวยงามเกินคาด เบิ่ง เบิ่งแน่นี่จ้ะ น่ะ เบิ่งในเนื้อเพิ่นนี่ เขาเจ้างัดเอานี่ แซ่บแท้เด้นี่ ตรงนี้มันนี่ นี่ ตรงนี้มันน่ะแซ่บขนาดนี้ แซ่บปานเนื้อไก่ เลิศจะเลิศ พี่ ข้างในพี่ พุ้นน่ะ เลิศอีหลีจ้ะ โคนเพิ่นอยู่ข้างในพี่ เห็นบ่ ตรงนี้มันน่ะแสบจ้ะ ก็สิงัดเอานี่ เห็นบ่นี่ มันแสบ โอเคจ้ะ ไปละ ได้ละ เลิศแล้ว วันนี้เลิศแล้ว เลิศอีหลี มาเบิ่งในกะต่าจ้ะ ประเทศนี้ จ้ะ ไปเป็นเชือกเป็นแนวต่อไป มาเบิ่งในกะต่าประเทศนี้ พุ้นนะ โอ้ สีนี่ละจ้ะ สีเนี่ยเลิศเลย แต่ว่าในกล่องน่ะสีเข้มกว่านี้นะจ้ะ ได้สีเข้มเหลือง สีส้มเหลืองงามขนาดจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง นะ เห็ดหนังไก่ สิพาไปเฮ็ดเมนูผัดกะเพราเด้อจ้ะเด้อ ไปเข้าบ้านกันจ้า